ดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาคุยควันหลงจากการประกวดนางงาม Miss Universe ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งจบไปหมาดๆครับผม เรามาดูกันว่าจะไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่มีวันเลิกลา แต่ทำไมงานเลี้ยงนี้มันจึงเป็นที่กังขายิ่งนัก ข้อกังขาที่ผมสังเกตดูว่า หนึ่ง มีการแก้ไขกฎของนางงาม เพื่อเอื้อใครหรือไม่ เอื้อประเทศใดประเทศหนึ่งหรือไม่ สอง มีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ ส่วนตัวเชื่อว่ามันเป็นธุรกิจ สาม เป็นสัญญาต่างตอบแทนหรือไม่ ก็คือล็อกมง ส่วนตัวก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ เพราะไม่งั้นแล้ว ก็คงไม่ลากสาวงามจากประเทศลาตินเข้ามาเป็นขโยง เดิมผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าผู้ที่จะเข้าประกวดทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่าประเทศนั้น ตัวเต็ง ยี่สิบเอ็ด คนที่จะเข้ารอบ ยี่สิบเอ็ด คนนั้น ผมได้คาดการณ์ถูกจาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คนถูก สิบสาม คน ก็คือเกินครึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ผมให้อเมริกาและก็ลาติน สิบ คน ผลก็คือเข้ามา เจ็ด ให้เอเชียแปซิฟิก และก็แอฟริกา แปด คน เข้ามา หก ยุโรปผมให้ สาม เข้ามา สอง แต่ของผมผิด คือที่สองนี่คือผิดคาดเลย ไม่อยู่ใน สาม คนที่ผมคาดไว้ ส่วนในรอบ สิบ คนนั้น ที่ผมคาดไว้เข้ามา เจ็ด ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผิดไป สาม แล้วก็รอบ ห้า คนนั้นผมฟันว่า ห้า คนที่จะเข้าไปแน่ๆก็มีประเทศไทยของเรา น้องอแมนดา เปอร์โตริโก เม็กซิโก เซาท์แอฟริกา แล้วก็เปรู ผลปรากฏว่าประเทศที่เข้าไปนั้นมี ห้า ประเทศด้วยกันก็คือ หนึ่ง มาจากประเทศเม็กซิโกคืออันเดรเมซา สอง มาจากบราซิลก็คือจูเลียกามา อันดับสามก็คือมาจากประเทศเปรูก็คือยานิกมาเซตา อันดับสี่มาจากอินเดียก็คืออารีน คาสเตลิโน อันดับห้ามาจากโดมินิกันรีพับลิกก็คือเคมเบอรี่ ไจเมเนส สุดท้ายแล้ว คนที่ผมคาดไว้ ห้า คนมาแค่สอง ก็คือจากเม็กซิโกและก็เปรู และสุดท้าย มิสเม็กซิโกคืออันเดรเมซาก็ได้รับคัดเลือกให้เป็น Miss Universe ปี สองพันยี่สิบ จริงอยากจะให้น้องอแมนด้าเข้ามาจับมือกับนางเม็กซิโกคนนี้ แต่มันไม่เป็นไปตามโผ ดังนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับ Miss Mexico ก็คือแอนเดรียเมซ่าด้วยที่ได้รับตำแหน่งครั้งนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอแมนด้าเสมอ น้องทำดีที่สุดแล้วครับผม ในการประกวดครั้งนี้ และก็ขอแสดงความยินดีกับมิสเมียนมาที่ได้รับรางวัล ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม และผม Uncle Paul ขอยุติ เรื่องควันหลงการประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ หากชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ